สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกัน เป็นประจำทุกวันนะครับ ในคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอย นะครับ และเป็นการให้แนวทางต่อในทุกๆวันนะครับ นะครับแต่ก่อนอื่นใดที่เราจะไปชมนะครับผลสรุปและแนวทางต่อนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผมที่เห็นอยู่นี่นะครับผมเป็นแนวทางเมื่อวานวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผม ผมวางสายออกกำลังกายสายลูดสายตัวช่วยไว้ สี่ ห้า หก เรามาเช็คกันเลยครับ ในเจ็ดหน่อยนี้นะครับ สี่ ห้า หก เข้ากี่ครั้งนะครับสายตัวลูดนะครับผม เป็นตัวช่วยพี่น้องได้เป็นอย่างดีในทุกๆวันนะครับผม สี่ ห้า หก นะครับ สี่เข้าไปกี่ครั้งครับ สี่เข้าไปที่หนึ่ง สี่กิจ สี่ หนึ่งพิ นะครับ สี่มาสองรอบนะครับ อ่ะสองนะครับ สองรอบ ห้าครับ ห้าเข้าไปที่ห้า ห้ากา ห้า ห้า วี นะครับมาสี่รอบนะครับ หกครับ หกเข้าไปที่แปด หก สานะครับผม หนึ่งรอบนะครับ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดครั้งในเจ็ดหน่อยนะครับผมถือว่าเป็นสถิติ นะครับ ดีมากนะครับผมในแต่ละวันนะครับผม เป็นสายป้องกันตัวนะครับผม นะครับเป็นสายป้องกันตัวที่ดีมากๆ ทีนี้ครับในคู่เจาะนะครับ เมื่อวานจะเห็นว่านะครับผมผมคัดให้แค่สองคู่นะครับ ที่คัดให้สองคู่ในสูตรนะครับเมื่อวานนี้มันเด่นไปที่ห้านะครับเด่นไปที่ห้า แต่ว่านะครับผมคู่ชนนั้นมันชนไปแค่สองคู่ศูนย์ ห้ากับห้า สาม นะครับ แต่ส่วนที่ผมขีดให้นี้นะครับติดห้านะครับติดห้านี่ที่เขาติดห้าไปก็มีห้าศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ดนะครับ ส่วนติดศูนย์ก็มีนะครับ ศูนย์ สอง กับ ศูนย์ สี่ ก็ปรากฏว่านะครับเมื่อวาน ปรากฏว่าเข้าไปที่ ศูนย์ ห้า นะครับกับ ห้า ห้า นะครับ ห้า ห้า นี่เข้าไปนะครับผม คู่เจาะนะครับ กาข้างล่างนะครับ ห้า ห้า แล้วก็คู่เจาะ V ข้างล่าง ห้า ห้า เหมือนกันนะครับสองรอบนะครับ แล้วก็นะครับคู่เจาะที่ผมเน้นให้นะครับเข้า ศูนย์ ห้า ปกตินะครับ นั้นสายออกกำลังกายที่ผมดึงลงมานะครับจากสามตัวเหลือตัวเดียวนี้ครับ คือห้าครับ ก็เข้าไปนะครับทั้งคู่เจาะเข้าไปทั้งหมด สามรอบนะครับสามรอบนะครับห้าตัวเดียวเนี่ยไปสามรอบ นะครับผม ก็ถือว่าสถิตินะครับผม ก็ ใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะครับสามคู่นะครับสามคู่ นะครับสามคู่กับนี่ครับนะครับ ตรงที่พี่น้องเห็นคำว่าชอบมากเนี่ยมีความตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อนะครับผม ให้กับพี่น้องสายงบน้อยสายประหยัดเพื่อเป็นแนวทางนำไปนะครับผมเป็นแนวทางนะครับพิจารณาก่อนใช้งานใดๆก็ตามนะครับ นะครับ เอาละครับเมื่อเห็นสถิติของวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของเมื่อวานแล้วนะครับเป็นแบบนี้ เราก็มาดูแนวทางต่อครับของวันที่ห้านะครับผม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมมาดูครับ วันที่ห้าแล้วนะครับผมแป๊บๆนะครับผม แนวทางนะครับผม นอยรวมนะครับผม แนวนอยนะครับลืมเขียนคำว่าทางนะครับ พูดแบบๆก็ลืมนะครับ สายออกกำลังกายวันนี้วางไว้ที่เก้าศูนย์หนึ่งครับผม นะครับเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เรามาดูคู่เจาะครับผมก็มีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งครับ สิบสองคู่เจาะนี้พี่น้องนำไปใช้นะครับผมกับหน่อย ทุกหน่อยตลอดทั้งวันนะครับนะครับตลอดทั้งวัน นะครับ นะครับ ส่วนตรงที่ผมกำลังจะเขียนอยู่นี้ว่าชอบมากนี่ผมทำขึ้นมาเพื่อนะครับ สายประหยัดสายงบน้อยนะครับผม นะครับถูกใจชอบใจก่อนนำไปใช้งานก็นะครับผม <coughs> พิจารณาด้วยนะครับผม มาดูครับผมสายงบน้อยผม วางรูดนะครับเน้นไปนะครับเจาะให้ไปที่รูดเก้านะครับ นะครับรูดเก้า คัดตัวเจาะให้นะครับผมคัดตัวเจาะให้ที่ นะครับ เก้าห้า นะครับผม เก้าหก นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับ เก้าห้าข้างบนนี้นะครับ เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก แถวนี้นะครับผมหกคู่เจาะนะครับ นี่ครับ สำหรับแนวทางนะครับผม มัดรวมฮานอยของวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ ถ้าว่านะครับผม เป็นประโยชน์กับพี่น้องถูกใจชอบใจอย่างไรก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องเลขนาคราชนะครับ ก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ